ทำไมยังไม่เตรียมตัวล่ะลูก เราจะไปเข้าเฝ้าในหลวงกับพระราชินีกันนะ
ทำไมต้องไปด้วยล่ะครับแม่
ท่านเป็นคนดีไง เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง พระราชินี พระมเหสีเคียงคู่บารมีกับพ่อหลวงของเรา ท่านเสด็จตามในหลวงไปทุกที่เลยนะ แบ่งเบาภาระพ่อหลวงเสมอ
ทุกที่เลยเหรอครับ
ใช่จ้ะ ทุกที่เลย ท่านเห็นหมดทุกส่วนของแผ่นดินนี้ ใครลำบากท่านไปหา ใครป่วยท่านช่วยเหลือ ใครจนท่านสร้างงาน เช่นโครงการศูนย์ศิลปาชีพไงล่ะ ท่านให้คนมาฝึกชาวบ้านให้เป็นงานฝีมือ เช่นการทอผ้า จัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพตามจังหวัดต่างๆ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการฝึกสอน และยังหาตลาดทั้งในและนอกประเทศ เพื่อขายสินค้าของชาวบ้านให้อีกด้วย ท่านเป็นคนรักการอ่านด้วยนะ และให้ความสำคัญกับการศึกษามาก ท่านบริจาคทุนในการสร้างโรงเรียน ให้ทุนการศึกษากับเด็กตามชนบทที่ไม่มีโอกาส รับอุปถัมภ์โรงเรียนที่ขาดทุน รู้ไหม ท่านโปรดปรานการเป็นครูตั้งแต่เด็กเลยนะ เมื่อหลายสิบปีก่อน มีคนเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ท่านเสด็จไปยังวังไกลกังวล ท่านใช้ศาลาริมหาดสอนหนังสือราษฎรด้วยตัวของพระองค์เอง อีกทั้งยังรับเด็กที่ยากจนเพื่อให้การศึกษา โดยที่ท่านได้มาเห็นด้วยตาของตนเองตามสถานที่ที่ท่านเสด็จไว้ตั้งเกือบ สองพัน คนแน่ะ ท่านเป็นห่วงการเป็นอยู่ของราษฎรมากเลยรู้ไหม โดยเฉพาะเรื่องที่ทำกินเนี่ย ชาวบ้านมักจะถูกนายทุนหลอกให้บุกรุกป่าสงวน ตัดต้นไม้ทำลายป่า เพื่อเอาที่มาทำไร่นา โดยเห็นความสำคัญของไร่นามากกว่าป่า ป่าไม้และแหล่งน้ำเป็นแหล่งรวมความสมบูรณ์ของชีวิต ท่านคิดว่าลำพังหน่วยงานรัฐคงจะดูแลไม่ไหว จึงจัดตั้งรับราษฎรอาสาที่ต้องการจะดูแลผืนป่าให้เป็นหูเป็นตา ดูแลป่าไม้ให้อุดมสมบูรณ์สวยงามตลอดไป ทุกคนรู้ว่าท่านเหนื่อยมากขนาดไหน ท่านได้ทำอะไรไว้บ้าง ท่านเสียสละไปมากเท่าไหร่ เมื่อราษฎรมีปัญหา ท่านทุกข์กว่าใครทั้งนั้น แต่คนส่วนน้อยหลงผิด รับฟังสิ่งผิดๆมา และเข้าใจท่านผิด แต่แม่ไม่สนหรอกนะ แม่รู้แต่เพียงว่าแม่คือราษฎรของท่าน และแม่ต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ของแผ่นดิน วันนี้แม่จึงมาให้ท่านเห็น เหมือนกับที่หลายๆคนทำให้ท่านรู้ว่าทุกคนรักท่านมากขนาดไหน แม่จะรักท่านตลอดกาล
ผมก็เหมือนกันครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย จะเหนื่อยจะล้าหนักหนา แม่พร้อมจะใส่ใจแม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล รักของพ่อเปรียบดังเสาหลัก ในใจ